จากข่าวที่ดาราช่องเจ็ดสีนะครับ คุณคะน้า ริญญารัตน์เนี่ยที่โดนมิจฉาชีพนะครับ จากแอปหาคู่นะหลอกว่าจะมาแต่งงานด้วยนะครับ อย่าว่าแต่แอปหาคู่เลยนะครับพี่น้องตอนนี้เนี่ยใน YouTube นะก็มีมิจฉาชีพเนี่ยเรียกได้ว่าระบาดหนักมากๆเลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยได้รับอีเมลมาบ่อยมากครับว่า ช่อง YouTube โดนแฮ็ก Gmail โดนแฮ็กเห็นไหมครับเนี่ยนะแล้วก็โดนแฮ็กบัญชี Google แล้วก็โดนแฮ็กช่อง YouTube นะครับผม นะซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ต้องบอกได้เลยนะว่า หลายๆคนก็ตกอยู่ในความเสี่ยงนี้นั่นเองนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมผมก็จะมารวบรวมให้พี่น้องดูนะครับแล้วก็จะมาเตือนภัยด้วยนะว่า มิจฉาชีพที่อยู่บน YouTube เนี่ยเขามี วิธีการที่จะมาหลอกล่อเราอย่างไรนะพี่น้องจะได้รู้ก่อน ถ้าเจอแนวนี้เนี่ยก็กากบาทหมายหัวไว้เลยว่าพี่มิตรเนี่ยมาหาเราแน่ๆเลยนะครับ นะแล้วก็ตอนช่วงท้ายคลิปนะครับผมก็จะแนะนำถึงว่าเมื่อเราเจอปัญหาอาจจะโดนแฮ็กช่อง นะบัญชีโดนแฮ็ก นะแล้วก็อาจจะโดนปิดช่อง YouTube อะไรก็แล้วแต่ เราจะมีวิธีการติดต่อเจ้าหน้าที่ YouTube ผ่านทางออนไลน์ได้อย่างไร เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมจะเล่าให้ฟังนะครับ นะโดยผมเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับพี่น้อง อันนี้เนี่ยที่ผมจะพูดทั้งหมดในคลิปนี้ก็มาจากประสบการณ์ที่ผมได้เจอมากับตัวเอง แล้วก็ได้ประสบการณ์จากที่พี่น้องมาเล่าให้ฟังและผมก็ได้ช่วยแนะนำวิธีการต่างๆไปนั่นเอง นะถ้าพี่น้องเจอเคสอะไรแปลกๆที่นอกเหนือจากนี้ หรือว่าเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆที่ไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไรก็สามารถพิมพ์สอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะเผื่อว่าผมจะเคยเจอแล้วแล้วเดี๋ยวจะแนะนำให้ฟังนั่นเองนะครับ นะเริ่มต้นเลยนะครับผมนี่ มุกแรกที่มิจฉาชีพจะมาใช้ใน YouTube เนี่ยก็คือเขาจะอ้างตัวว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญ นะแล้วจะมาช่วยเพิ่มยอดวิวและคนติดตามให้กับเรา นะซึ่งอันนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับที่คุณคะน้าโดนนั่นเองนะครับเพราะว่าไฮโซเนี่ยเขาก็จะมาอ้างอิงนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของนายกนะอ้างอิงว่าเขาเนี่ยรู้จักคนใหญ่คนโต อันนี้ก็คือว่าเขาก็เอารูปที่เขาถ่ายรูปคู่กับคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยเอาไปโพสต์ลงนั่นเองอันนี้ก็ขอขอบคุณไทยรัฐนิวส์แล้วก็จากพี่กันจอมพลังด้วยนะครับผม ตรงนี้นะก็คือหลักการเดียวกันเลยจะอ้างตัวว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะอันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับจากพี่ปันนะ จากช่องปันนรศรี Lives in Vancouver นะซึ่งพี่เขาเนี่ยอยู่ที่ประเทศแคนาดา นะและพี่น้องอภิปันเนี่ยก็ได้ส่งข่าวมาให้ผมดูว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะครับก็คืออ้างอิงว่าเนี่ยเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของ YouTube นะแล้วก็จะมาช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะผ่านกฎ ไวยิ่งขึ้นจะทำให้ช่องของเราเติบโตนะแล้วเขาก็จะบอกว่าเขาจะมีบริการอะไรก็แล้วแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่น้องก็ต้องเช็คดีๆนะครับเพราะว่าบริการที่เขาแนะนำมาแล้วเนี่ยนะส่วนใหญ่นะก็คือว่าเขาจะให้เราเนี่ยไปทำการคลิกลิงก์ที่เขาส่งมาให้ นะครับเมื่อคลิกเสร็จแล้วเนี่ยนะก็จะมีการอาจจะขอข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมเพื่อที่ว่าเขาจะได้เอาไปแฮ็กช่องต่อ หรือถ้าโหดกว่านั้นเนี่ยบางครั้งก็คือว่าคลิกแล้วปุ๊บเนี่ยเราอาจจะโดนแฮ็กช่องก็เป็นไปได้ นะครับหรือว่าเนี่ยเราก็อาจจะถูกหลอกนะว่าเอ้ยก่อนที่คุณเนี่ยจะรับบริการจากเราคุณต้องโอนเงินให้กับเราก่อนเดี๋ยวเราจะเพิ่มวิวเพิ่มคนติดตามเพิ่มชั่วโมงการดูแล้วก็ทำให้ช่อง YouTube ของเราเนี่ยผ่านกฎการสร้างรายได้ได้ นะเมื่อเราเนี่ยทำการโอนเงินไปแล้วหลังจากนั้นก็หายจ้อยนะสิครับผมนะเขาก็บล็อกเราเลยเรียบร้อยเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเช็คดีๆนะ พี่น้องลองคิดดูนะครับมันไม่ make sense เลยนะเพราะว่าพี่ปันเนี่ย ทำคลิปเป็นภาษาไทยอ่ะพี่น้องลองคิดดูนะ ทำคลิปเป็นภาษาไทย แล้วคนนี้เนี่ยเขาเป็นต่างชาตินะครับเขาเนี่ยจะมาฟังคลิปพี่ปันออกได้ยังไงเห็นไหม ฟังดูแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่ามันไม่ make sense เลยนะถ้าพี่ปันพูดเป็นภาษาต่างชาติภาษาอังกฤษอะไรก็ว่าไปอย่างเห็นไหมครับผมอันนี้พี่น้องจะต้องระวังดีๆนะแล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยเขาก็จะมานำเสนอนะว่าเขาจะมีแพ็กเกจราคาถูก นะครับแล้วก็อาจจะนำเสนอว่าโอ๊ยผ่านกฎได้ภายในสามวันเจ็ดวันเพื่อที่ว่าจะเป็นตัวกระตุ้นให้กิเลสของเราเนี่ยมันเพิ่มมากขึ้น นะฮะพอเราเห็นปุ๊บเราก็ตาโตเลยว่าโอ้โหราคาถูกชิบเป่งเลยแล้วก็ใช้เวลาไม่กี่วันเองนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องควบคุมกิเลสตัณหาของเราให้ดีๆนะครับพี่น้องอันนี้คืออันแรกนะต่อมาครับผมอันที่สองอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการหลอกลวงใน YouTube นะครับก็คือว่าเขาเนี่ยจะมาชวนเราโปรโมทเกี่ยวกับ ทั้งแอปการพนันเว็บการพนันนะครับอันนี้ก็คล้ายๆกับที่คุณคะน้าโดนนะครับก็คือว่าทางมิจฉาชีพเนี่ย จากแอปหาคู่นะก็มาทำการชวนคุยก่อนตอนแรกๆก็คุยกันไปคุยกันมาต่อมาเมื่อเริ่มสนิทแล้วเนี่ยนะครับนะแล้วก็เริ่มมีการหลอกลวงต่างๆนานานะแต่รูปนี้เนี่ยผมเห็นแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับโหพี่เขาเนี่ยส่งรูปสดๆเลยนะไม่มาร์คหน้าทองหรือยังไงครับเนี่ย นะรบกวนเอาไปใส่ให้กับ ทีมหงแดงลิเวอร์พูลหน่อยนะครับจะได้กลายเป็นร่างทองกับทุกคนเลย นะโอเคครับอันนี้นะครับพี่น้องจะต้องระวังดีๆนะเพราะว่าเคสนี้เนี่ยเขาก็ใช้กันมาค่อนข้างเยอะเลยแต่หลายคนก็หลวมตัวนะครับผมเช่นยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือผมเจอมาเอง นะวิธีเช็คง่ายๆนะครับผมก็คือ มิจฉาชีพแนวนี้นะครับหรือว่าพี่น้องที่ทำงานในแนวนี้เนี่ย นะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหนึ่งก็คือว่ารูปโปรไฟล์เขาก็จะไปหารูปโปรไฟล์ที่เป็นผู้หญิง นะแล้วก็ดูสวยๆแล้วก็แต่งตัวแบบว่าวับวับแบมแบมนิดๆหน่อยๆ นะแล้วก็มา หลอกล่อผู้ชายหัวงูอย่างผมเฮ้ยไม่ใช่นะแล้วก็มาหลอกล่อผู้ชายอย่างผมหวังว่าผมเนี่ยเห็นลูกเออเห็นรูปแหมพูดผิดเลยเห็นรูปแล้วจะตาลุกนะผมไม่ตาลุกหรอกครับเพราะว่าผมเห็นมาเยอะแล้ว <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกนะก็คือเขาจะไม่ใช้รูปจริงนั่นเองในการที่จะมาติดต่อกับเรา นะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมาชักชวนเราโดยพูดแบบกว้างๆว่าเอ้ยจะให้ช่วยโปรโมทรีวิว ตอนแรกผมก็งงเอ๊ะมันรีวิวอะไรวะนะครับถามไปเขาก็บอกว่าอ๋อรีวิวสินค้าคือเขาไม่พยายามที่จะบอกความจริงให้มันชัดเจนว่ารีวิวอะไร จนกระทั่งเราต้องคาดคั้นถึงที่สุดว่าสรุปแล้วรีวิวอะไรล่ะครับ เขาก็ถึงจะบอกว่ามันจะเป็นรีวิวเกี่ยวกับเรื่องของเว็บแนวการพนัน นะครับหรือว่าจะเป็นอีกแนวนึงก็คือว่าจะมาชวนเราเนี่ยไปไลฟ์สด นะครับเกี่ยวกับเกมออนไลน์ นะซึ่งฟังคร่าวๆแล้วเนี่ยก็เอ้ยไม่น่าจะผิดกฎแต่อย่างไรใช่ไหมครับผมแต่ไอเกมออนไลน์อันนั้นนั่นแหละนะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเกมที่มันมีเรื่องของการพนันเกี่ยวดองหนองยุ่งอยู่ในนั้นด้วยนะครับเช่นอาจจะต้องมีการเติมเงินนะหรือว่าจะต้องมีการซื้อของอะไรแล้วก็จะมีการเล่นการพนันอยู่ในนั้นด้วย นะครับแล้วยิ่งกว่านั้นนะโอ้ผมไม่ได้แคปให้พี่น้องดูก็คือเขาจะบอกว่าเราจะมีวิธีการที่จะทำให้โพสต์ลงไปแล้วเนี่ยนะครับผม ทำให้เราเนี่ยไม่ไม่ถูกจับดีกว่าพูดง่ายๆแบบนี้เลยซึ่งผมก็งงกับเขาว่ามันเป็นไปได้ยังไงวะ นะก็คือลิงก์มาที่เว็บการพนันยังไงเนี่ยนะครับถ้ามีคนแคปหน้าจอเมื่อไหร่เนี่ย digital footprint ของเราเนี่ยมันก็จะถูกบันทึกไว้ตลอดกาลนั่นเองตรงนี้พี่น้องก็จะต้องระมัดระวังดีๆนะครับนะอย่าไปเห็นแก่เงินเล็กๆน้อยๆที่เขาจะให้เราเพราะว่าถ้าเราทำผิดครั้งเดียวแล้วก็มีการแคปหน้าจอเก็บไว้จากใครก็ตามแต่ แบบนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสงานเข้าได้นะเพราะที่ผ่านมาก็มีข่าวคราวที่ดาราหรืออินฟลูหลายๆคนที่ทำแบบนี้แล้วเนี่ยก็โดนเล่นงานมาหลายคนแล้วเพราะฉะนั้นนะครับเราอย่าไปมีกิเลสตัณหาเหมือนเดิมกับรายได้เล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คืออันที่สองครับผมอันที่สามอันนี้เนี่ยก็ระบาดหนักมากตั้งแต่ปีที่แล้วตอนนี้เนี่ยผมยังเจออยู่เลยนะก็คือ เราจะได้รับอีเมลที่ชื่อว่า a private video was shared with you ไม่แน่ใจว่าพี่น้องเนี่ยลองเช็คอีเมลแล้วเจออันนี้หรือเปล่านะครับผม อันนี้เนี่ยคือเขาก็จะเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือ นะซึ่งมิจฉาชีพที่หลอกคุณคะน้าเนี่ยโอ้โห ผมแล้วก็นับถือเขาจริงๆเลยนะ นะครับใช้วิธีการก็คือว่าไปจ้างตำรวจไม่ไม่อ่าไม่ใช่ตำรวจหรอกนะอาจจะเป็นใครก็แล้วแต่นั่นแหละ ขับมอเตอร์ไซค์แบบนี้เนี่ยมอง ผิวเผินไอเราก็นึกว่าเป็นแบบว่าโอ้โหยศชั้นใหญ่โตเลยนะครับแล้วไม่ได้มาแค่คันเดียวนะมา สองสาม คันแล้วก็มีรถนำขบวนมาอีกเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยมียศถาบรรดาศักดิ์มีความร่ำรวยหรูหราหมาเห่าเต็มไปหมดเลย นะครับอันนี้เนี่ยแหละครับผมก็เป็นหลักของมิจฉาชีพเช่นเดียวกันนะก็คือพยายามสร้างความน่าเชื่อถือให้เราเชื่อเขานะครับโดยที่ใน YouTube เนี่ยก็จะทำคล้ายๆกันคือเขาทำแบบนี้นะครับพี่น้อง เขาจะส่งอีเมลมาหาเราโดยใช้ชื่อคำว่า YouTube แบบนี้เลย นะเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่า a private video was shared with you อ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยโอ้โหเราก็ตกใจสิใช่ไหมว่าโห YouTube ส่งมาหาเราแล้วก็เป็นวิดีโอแบบว่าส่วนตัวเลยมันต้องมีอะไรหรือเปล่า นะหลายคนคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยด้านล่างนะครับคือด้านล่างมันจะเป็นรูปเนี่ยอันนี้คือใครรู้ไหมครับผมนะไม่ใช่อาบังขายโรตีแถวบ้านเรานะคนนี้ไม่ใช่ คนนี้ก็คือเป็น ซี อี โอ YouTube คนใหม่ที่ เป็นต่อมาจากคุณซูซานนั่นเองนะครับนะท่านนี้นะก็ทำให้เราดูแล้วก็เกิดความน่าเชื่อถือว่าเฮ้ย โอ้โหตาเถนเรานี่มันใหญ่โตขนาดนี้เลยถึงขั้นว่า ซี อี โอ ของ YouTube เนี่ยส่งวิดีโอส่วนตัวมาให้เราดูเลยใช่ไหมเราก็นึกว่าเราเป็นคนสำคัญแต่หารู้ไม่นะครับว่าเราเนี่ยไม่ใช่อย่างนั้นเราโดนหลอกนะครับเมื่อเราคลิกที่คลิปนี้แล้วนะครับผมก็จะวิ่งไปดูที่วิดีโอนี้ วิดีโอนี้มันก็จะเล่นนะครับผมนะซึ่งก็เป็นโชคดีของพวกเราใช่ไหมโชคดีของผมด้วย นะเพราะว่าวิดีโอมันเล่นไปยังไงเราก็เฉยๆเพราะว่าเราแปลไม่ออกนั่นเองใช่ไหมครับผมผมก็แปลไม่ออกนะแต่ท่านไหนที่แปลออกอาจจะซวยไปเพราะในนี้เนี่ยเขาใช้ เอ ไอ นะครับผมในการที่จะทำให้มันปากขยับ นะแล้วก็ในนั้นเนี่ยก็จะพูดประมาณว่าตอนนี้เนี่ยรูปแบบการหารายได้จาก YouTube เนี่ยมันเปลี่ยนไป มันเป็นแบบโน้นแบบนี้แบบนั้นนะพูดไปเถอะแปดชั่วโมงเราก็เฉยเพราะเราแปลไม่ออกนะครับแต่ถ้าท่านไหนแปลออกนะครับข้างล่างเนี่ยคำอธิบายวิดีโอนะตรงนี้เขาก็จะมีลิงก์ให้เรากด นะซึ่งตัวนี้เนี่ยถ้าเรากดเข้าไปเมื่อไหร่นะครับมันก็จะมีทั้งอะไรนะไฟล์เอกสารให้เราไปกรอกซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาจะขอข้อมูลอะไรของเราไป หรือว่าจะเป็นไฟล์ที่ทำให้เราเนี่ยเป็นไฟล์อะไรนะคล้ายๆโปรแกรมให้เราติดตั้งถ้าเราติดตั้งไปเครื่องของเราก็อาจจะโดนแฮ็กก็เป็นไปได้อันนี้พี่น้องจะต้องระวังนะเพราะว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยตอนนี้เนี่ย ผมก็ยังได้รับนะอีเมลจากอาบังขายโรตีท่านนี้อยู่มายันเลยเนี่ยมาไม่เลิกด้วยต้องระวังดีๆนะครับผมก่อนที่จะไปดูรูปแบบสุดท้ายนะครับนะพี่น้องท่านไหนเนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะทำช่องอะไรดี นะหรือว่าทำช่องแล้วเนี่ยไม่เติบโตสักทีไม่มีรายได้อย่างไรนะครับผมมีโปรแกรมพี่เลี้ยงปั้นช่องอยู่นะที่เรียกได้ว่าจะช่วยวิเคราะห์แนะนำ นะครับแนวทางที่พี่น้องเนี่ยจะทำคลิปแล้วมีรายได้ได้ไวและก็ได้มากที่สุดพี่น้องจะได้ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกด้วยตัวเองอีกต่อไปเพราะว่าผมลองมาแล้วสิบห้าปีเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้นะท่านไหนสนใจอย่างไรก็ติดต่อได้ที่ไลน์ที่ชื่อว่า แอท เสก YouTube ได้เลยนะครับ อ่าต่อมาครับผมอันนี้เนี่ยหลังๆมาเริ่มหายแต่สมัยก่อนเนี่ยมาบานเลยโดยเฉพาะที่อยู่ใน Twitter หรือใน X ณตอนนี้นั่นเองนะครับ ก็คือเขาจะบอกว่าเนี่ยโอ้ยงานดู YouTube นะได้วันละร้อยบาทถึงสามร้อยบาทต่อวัน นะครับตรงนี้เนี่ยนะอันนี้เนี่ยก็ถ้าเปรียบเทียบกับของคุณคะน้านะครับผมก็คือว่าเขาจะเอาเรื่องความรวยเนี่ยมาเป็นตัวล่อ นะมิจฉาชีพท่านนี้เนี่ยก็โอ้โห นะครับมาอวดรวยโดยที่ว่า ถือแชมเปญนะอันนี้ไม่ใช่เก๊กฮวยนะอันนี้แชมเปญแล้วก็ยืนกินอยู่ท่ามกลางทะเล แล้วก็มีบางรูปที่แบบว่าโอ้โหแต่งตัวหล่อๆแล้วก็ไปอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอวดรถหรู นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่น้องก็เหมือนเดิมเลยนะครับอย่าให้กิเลสตัณหาเรามาบังตาเรา นะครับเพราะว่า พวกมิจฉาชีพพวกนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยไม่ต้องทำอะไร คุณก็อยู่บ้านเฉยๆนั่งหายใจไปแล้วคุณก็กดดูคลิป YouTube ไป แล้วก็ได้ตังค์แล้วนะครับซึ่งโอ้โหเราฟังแล้วเราก็ยิ้มสิครับคลิปก็ไม่ต้องทำ นะ ปากก็ไม่ต้องพูดน้ำลายก็ไม่ต้องเสียได้วันละหนึ่งถึงสามร้อยบาทนะครับผมพวกนี้เนี่ยผมเนี่ยเคยไปทำการแกะรอยเขาแล้วนะคือผมก็ติดต่อไปคุยกับเขาเลย รูปแบบการหลอกลวงของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องนี่นะ ก็คือให้เราเนี่ย นะครับถ้าสนใจนะก็ไปติดต่อเขาที่ ไลน์ ได้เลย อ่าซึ่งในนั้นนะครับผมเขาก็จะบอกเราเลยนะว่าติดต่อเสร็จปุ๊บ คุณมีภารกิจนะครับว่าอ้าวเริ่มต้นดูก่อนสิบคลิป อ่าเมื่อดูเสร็จแล้วนะครับผมนะก็ยังเบิกเงินไม่ได้อีกเขาก็บอกว่าเดี๋ยวมีภารกิจต่อไป คุณจะเอาไหมดูอีกสิบคลิปคุณจะได้เพิ่มอีกสามร้อยอะไรประมาณนี้ นะไอเราก็โอ้โหกิเลสเราเยอะด้วยเราก็เอาสิครับผมนั่งดูสิบคลิปเราก็ไม่ได้ดูใช่ไหมเราก็กดเปิดทิ้งไว้นะพอกินกล้วยเสร็จก็มาเปิดคลิปใหม่แป๊บเดียวก็ได้สิบคลิปแล้วนะครับเสร็จแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่าโอ้โหคุณได้เงินเยอะแล้วนะดีใจด้วยนะครับ แต่ก่อนที่คุณจะเบิกเงินได้เนี่ยเรามีค่าธรรมเนียมในการเบิกเงินก่อนแม่แม่แม่นะครับอุตะ เงินเรายังไม่ได้สักบาทแล้วอยู่ดีๆจะให้เราไปโอนเงินให้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยในทางการตลาดเนี่ยครับผมหลายคนก็จะเสียดายใช่ไหม เสียดายว่าอุตส่าห์เสียเวลากินกล้วยไปตั้งนานดูคลิปไปตั้งนานแล้วเนี่ย นะ แม่โอนเงินให้เขาหน่อยเถอะนะเพราะว่าเราดู คลิปแล้วก็ทำภารกิจให้เขาแล้วเนี่ยสมมตินะได้มาพันหนึ่ง โอนให้เขาห้าร้อยเองอย่างน้อยๆเราก็กำไรสักห้าร้อยนะครับในทางการตลาดเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็น sunk cost นะครับผมคือเราเสียไปแล้วลงทุนเวลาไปแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยไม่เป็นไร เอาเลยละกันน่ะ จะได้ไม่เสียเวลาที่เราอุตส่าห์ทุ่มเทลงไปมันเป็น sunk cost อยู่ พอเราจ่ายเงินไปเท่านั้นนั่นแหละครับผมโอนไปห้าร้อยปุ๊บก็เรียบร้อยแล้วนะครับ นะเขาก็จะกดนิ่มๆนะด้วยปุ่มที่ขึ้นต้นด้วยตัว B นำหน้าก็คือ B L O C K เขาก็บล็อกเราเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขาได้เงินแล้วเขาก็ชิ่งหนี นะครับเขาได้ห้าร้อยพี่น้องจะบอกว่าทำไมมันน้อยจังเอ้านะครับวันหนึ่งเขาหลอกห้าสิบคนร้อยคนคนหนึ่งใช้ระยะเวลาแป๊บเดียวเองนะครับอ่ะสมมตินะหลอกแค่วันละร้อยคนก็พอ ห้าร้อย ร้อยคนอ่าเอ้ยร้อยคนอาจจะมากไปเอาสิบคนพอห้าร้อยสิบคนก็วันละ ห้าพัน แล้วนะครับผมเห็นไหมวันละ ห้าพัน แล้วนะ เดือนหนึ่งก็เป็นแสนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการเขาจะเป็นประมาณนี้นะ นะเรียกได้ว่าเราเนื้อยังไม่ได้กินหนังยังไม่ได้ลองนั่งเลย นะครับเขาก็ให้เราโอนเงินไปให้เขาก่อนแล้วเรื่องของการเบิกเงินนะครับหรือว่าเขาจะมีมุกอื่นก็ได้นะว่าก่อนจะได้เงินคุณต้องโอนเงินไปค่านู่นค่านี่ค่านั้นก่อนเพราะฉะนั้นพี่น้องก็เตรียมชิ่งได้เลยตรงนี้นั่นเองนะครับอย่าให้กิเลสตัณหามาบังตาเราเหมือนเดิมนะครับ อ่านี่แหละครับผมก็คือเรื่องของมิจฉาชีพที่อยู่ใน YouTube พี่น้องจะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับผม นะแล้วก็ต่อมาครับผม ถ้าพี่น้องเจอปัญหาพวกนี้แล้วนะแล้วก็อาจจะ เช่นช่องเราโดนแฮ็ก นะครับหรือว่าคลิปเราอาจจะโดนแจ้งผิดกฎอะไรก็แล้วแต่จากการที่คนแฮ็กช่องเราไปลงคลิปที่มันไม่ถูกต้อง นะวิธีการติดต่อเจ้าหน้าที่ YouTube ต้องบอกก่อนนะครับเรา ไม่สามารถที่จะเดินไปหาเขานะครับที่สำนักงานอะไรของเขามันไม่มีแบบนั้นนะ มันมีแต่ว่าเราต้องติดต่อผ่านทางอีเมลเท่านั้น นะครับหรือว่าจะเป็นการแชทคุยนะซึ่งจะแชทคุยได้นะครับถ้าจำไม่ผิดที่ผมเคยลองอยู่นะก็จะต้องผ่านกฎ YouTube ก่อนถึงจะแชทคุยได้แต่ถ้ายังไม่ผ่านกฎ YouTube ก็ส่งอีเมลไปได้เลย นะวิธีการก็คือไปที่แอป YouTube นะครับ อ่านี่คนนี้แหละครับผมอาบังนี่แหละนะ ที่เขาอ้างอิงว่าเป็นเนี่ยจริงๆเป็น ซี อี โอ ของ YouTube นะนะครับแล้วก็ส่งคลิปมาหลอกลวงเรานะครับไปที่แอป YouTube นะครับเสร็จแล้วด้านล่างมุมล่างขวากดที่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะคุณ เสร็จแล้วนะครับด้านล่างสุดเนี่ยจะมีคำว่าความช่วยเหลือและความคิดเห็น กดเข้าไปเลยนะครับ กดเสร็จแล้วนะครับผมด้านล่างเนี่ยจะมีคำว่าติดต่อเราตรงนี้ นะกดเสร็จปุ๊บตรงนี้พี่น้องก็กรอกข้อมูลได้เลยนะครับตามรายละเอียดที่เราเจอว่ามีอะไรอย่างไร นะครับกรอกเสร็จแล้วเนี่ยก็กดตามขั้นตอนเขาเลยนะเขาบอกให้เรากรอกอะไรเราก็กรอกไปได้เลย นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็รอทางระบบติดต่อกลับนะซึ่งก็แล้วแต่นะบางทีอาจจะรอวันสองวันอย่างไรพี่น้องก็รอไปก่อนได้เลยนะตรงนี้นะวิธีการติดต่อทางเจ้าหน้าที่ YouTube นั่นเองนะครับผม นะต่อมาครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอฝากพี่น้องด้วยนะครับท่านไหนที่อยากจะซื้อของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ อย่างเช่นเป็นงานวันเกิดเป็นงานเลี้ยงเป็นงานเกษียณหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมเนี่ยมีซาลาเปา plant-based กุล้วงควงตะหลิวก็คือ ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะครับอร่อยแถมเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะสุขภาพดีด้วย นะสายเจวีแกนมังสวิรัติกินได้ทั้งหมดเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นไส้ถั่วลูกไก่ไส้เห็ดไส้เม็ดบัวแอลมอนด์ช็อกโกแลตหรือฟักทองญี่ปุ่น นะครับตอนนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะสั่งซื้อกี่ลูกก็ได้ส่งได้ทั่วประเทศไทยส่งมาหมดแล้ว นะผมจะมอบอีบุ๊กสอนตัดต่อ CapCut ให้ฟรีมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะครับนะติดต่อได้ที่ ไลน์ ที่ชื่อว่าแอดแกรนมาล้วงนั่นเองอันนี้เป็นของพี่สาวผมแท้ๆเลยนะถ้าพี่น้องอยากจะช่วยสนับสนุนช่องของผมอย่างไรก็สามารถสนับสนุนพี่สาวผมก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองแถมได้อีบุ๊กไปอ่านด้วยนะครับนะแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมเราเนี่ยก็ยินดีกับสิ่งที่ได้มานะเช่นเราทำคลิปไปยอดวิวอาจจะยังไม่เยอะอย่างน้อยๆครับผมสิ่งที่เราได้มาก็คือเราก็จะได้ประสบการณ์เราก็จะได้ทักษะในการที่จะตัดต่อการถ่ายการคิดคอนเทนต์การใช้ เอ ไอ แล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่มันเสียไปเช่นเราอาจจะแบบว่าทำไปแล้วเสียเวลาทำไปแต่ว่าผลที่ได้เนี่ยมันอาจจะยังไม่ดีอย่างไร นะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับอนาคตเนี่ยเราก็จะเก่งขึ้นแน่นอนนะเพราะว่าทุกเวลาที่เราลงทุนไปในการทำคลิป มันคือประสบการณ์ที่ไม่มีใครสามารถที่จะ หามาได้นอกจากการที่เราจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับโอเคผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับท่านไหนยังไม่ผ่านกดอย่างไร นะก็เป็นกำลังใจให้นะหรือมาพูดคุยสอบถามกันได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายที่ ไลน์ แอดเซก YouTube เหมือนเดิมนะ นะครับผมโอเคไว้เจอกันในคลิปต่อไปดีกว่านะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ ลงมือเฮ็ด